เพื่อนๆ วันนี้มีของเข้ามาอีกแล้วหนึ่งรายการนะครับ เป็นตัว Banex นะ sxg สามพัน ตัวนี้จะเป็นเข้าว่าสี limited ก็คือ spool จะเป็นสีทอง ปกติถ้าเป็น เอส เอ็กซ์ เนี่ย มันจะเป็น spool สีเงินนะ ก็เป็นตัวตำนานอีกรุ่นหนึ่งนะ เออ เพิ่งได้มาว่าวันนี้เลยนะนำเข้าโดยบริษัทสยามซู Banex นะ แต่ว่ามัน made in นี่เว้ย made in China นะ คุณภาพงานเหรอ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ นี่ขนาดว่าของใหม่ๆ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ งานแม่ง <laughs> บอกตามตรงเลยหยาบ งานค่อนข้างหยาบพอสมควรนะ แต่ก็ด้วยราคามันไม่แพงมากอะเนาะ อืม ราคามันประมาณพันสี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ผมว่าสำหรับคนที่เคยเล่นรุ่นนี้ก็คงจะรู้แล้วแหละนะว่ามันดียังไง ก็ถือว่าเป็นตำนานอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันแล้วกันนะครับนะ ก็ spool ที่ผมบอกเนี่ยนะ spool มันจะเป็นสีทองเห็นไหม ก้านแขนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีทอง แต่ว่าโอ้คุณภาพงานนี่ผมบอกได้เลยว่า ถ้าเทียบกับ Daiwa บี จี แล้วผมว่าแม่งห่างชั้นเยอะว่ะนะ แต่ไม่เป็นไร ตกขำๆ ใช้งานได้ เอส เอ็กซ์ สามพัน นี่มันจะไซส์เดียวกับ ประมาณ บี จี ยี่สิบ นะ เออ บี จี ยี่สิบ ทีนี้จริงๆมันมามันหมุนซ้ายแต่ผมเปลี่ยนเป็นหมุนขวาแล้วนะแต่ตัวนี้มันจะเหนือชั้นกว่า บี จี นิดนึงก็คือแขนแม่งพับได้นะ เออ เวลาเก็บเวลาอะไรมันก็สะดวกดีนะครับนะ แล้วก็ เอ่อ มันจะมีตัวนี้ล็อก มันจะมีเสียงตัวนี้นะ เวลาเราปั่นแล้วมันจะดังแกรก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 นะ มันจะมีตรงนี้นะ ดัน เวลากอก็จะได้ยินเสียง ไอ้ เวลากอแล้วเลือกได้ว่าเราจะเปิดหรือเราจะปิดนะ เออ ถ้าปิดก็จะไม่มีเสียงนะครับนะ ก็ตาม step แหละนะ ลูกบอลสาม สามลูกบอลก็ยังไม่ smooth หรอกเหวี่ยงนะ แต่ว่าซื้อเพราะว่าความเป็นตำนานมันนี่แหละนะ แต่จริงๆมันก็มีรุ่นอื่นให้เลือกอีกเยอะนะ เออ แต่ซื้อเพราะรูปทรงคลาสสิกของมันนี่แหละนะครับนะ ส่วนงานผิวงานอะไรพวกนี้ผมว่ามันยังไม่รู้ดิ นี่ขนาดของใหม่ๆนะ ผิวมันก็ยังกระดำกระด่างนะ เดี๋ยวคงใช้ไปสักพักหนึ่งผิวมันก็คงจะดีขึ้นนะเนาะ ดูดิ งานเงินอะไรก็ถือว่า อืม พอใช้ได้นะ เออ ชุบทงชุบทองผมว่าเดี๋ยวไม่นานก็คงจะลอกนะ ตรงนี้นะ ไม่เป็นไรนะ ซื้อมาก็ พันกว่าบาทนะ ถือว่าใช้งานได้โอเค ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวผมจะโหลดสาย สิบห้า ปอนด์เอาไว้ตกหน้าดินนะ คู่กับคันอีกคันหนึ่งที่กำลังสั่งมาก็คือคันทัวร์นาเมนต์นะ เออ คันทัวร์นาเมนต์ G Series เก้า ฟุต ก็ตอนนี้ก็มาละนะ ตัวที่เป็นตัวรอกเหลือคัน มาแล้วเดี๋ยวจะมาประกบแล้วเดี๋ยวจะหาเวลาโอกาสไปตกหน้าดิน ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ซื้อมาก็มีในกล่องก็จะมีนี่ คู่มือที่ไว้เวลาแกะประกอบว่าเป็นยังไงนะครับนะ แต่ตัวนี้ผมคิดว่าผมคงไม่ได้ไปโมเสียงหรอกนะ น่าจะไม่ได้ไปโมเสียงไอ้นี่ เสียง spool นะ เพราะเสียงเดิมมันก็ดังอยู่แล้ว ดังกว่า บี จี อีกนะ บี จี มันจะออกแนวแบบสุขุมนุ่มลึกนะ ก็ถือว่าดังใช้ได้นะครับนะ แต่เบรกยังไม่รู้ว่าใช้แล้วมันจะ smooth แค่ไหนนะครับนะ เมื่อมันจะดึงเวลาปลาดึงแล้วมันจะกระตุกไหมแต่จากที่ดูลองขันแน่นสุดนี่โอ้ยเพราะว่าปลาแม่งดึงแทบไม่ออกอะนะ นี่ แต่แกนมันจิ๋วอ่ะนะ spool ก็เป็นประมาณนี้เนาะ นะ พอได้พอได้นะครับไม่แย่มาก น่าจะแต่งเสียงได้ แค่นี้ก็เสียงดังแล้วแหละผมว่า แต่คงไม่แต่งเสียงหรอกผมว่าแค่นี้เสียงก็ดังแล้วแหละนะครับ ไหนลองปรับเบรกให้แน่นๆแล้วลองหมุนดูดิมันได้ป่าวะ อืมเบรกก็ smooth ดี อุ้ย อือหือแน่นใช้ได้เบรกโอเคอยู่นะไม่แย่ เบรกโอเค เดี๋ยวขอลอง เอาไปใช้งานดูนะแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ Banex SX สามพัน แต่ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น SXG นะ สามพัน นะเนื่องจากเป็นตัว spool สีทองนะครับโอเคประมาณนี้ครับสวัสดีครับ